มามามา กะปิจ้ากะปิจ้า ค่าแผงจ้าค่าแผงค่ะ ค่าแผงค่าแผงค่ะ จะเอายังไงค่าแผงค่ะค่าแผง จะเปียหรือเปล่า เดี๋ยวเท้าจะหนีแล้วไอ้ดอกเก่าก็ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยว จ้า
มาจะเอายังไง
ขายเงินค่าแผงด้วยอะไร
หูจะแตกคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเสน่ห์ของตลาดสดมันต้องเสียงดัง ต้องแข่งกันพูดแข่งกันขายของเชื่อว่าหลายคนไปเดินตลาดสดเพราะว่าหลงเสน่ห์แบบนี้แหละค่ะเช่นเดียวกับคนคนหนึ่งที่ตลาดชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
ที่ไหนนะ
เอายังเอายัง
นครสวรรค์เขาชอบถึงขั้นนำสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดสดมาแต่งเป็นเพลงเลยจะสนุกขนาดไหนตามไปชม
ฉันก็แต่งได้
ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ในตลาดสดชุมแสง
แม่อากงแกจัดเต็มจริงๆ วันนี้พามาเที่ยวอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นอำเภอเล็กๆที่หลายคนมองผ่านนะครับตลาดเก่าชุมแสงเนี่ยเป็นตลาดที่ติดกับแม่น้ำน่านครับขอบอกว่าโอ้ยบรรยากาศริมน้ำน่านเนี่ยเย็นสบายรวมถึงชาวบ้านทุกคนก็เป็นกันเองนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสแถมเป็นแฟนรายการของเราทุกคนเลยด้วยแหละครับ
เห็นบอกว่าเป็นแฟนรายการด้วยเหรอคะ
โอ้โห
ดูตลอด
ติดตามติดตามรถเมล์เรื่อยเลยรถเมล์นี่มันขยัน ไปหาหาที่กินเนาะไอ้เหมียวก็สวย
เออเออ
ไอ้แหม่มถึงจะอ้วนนะแต่มันก็สวย
สวยใช่ไหมคะ
โอ้ติดตามมันตั้งแต่มันอยู่พวกไอ้ไอ้ตู้เตอร์พวกนั้นแล้ว
โอ้ดูตั้งแต่รุ่นนู้นเลยเหรอคะ
โอ้เราติดตามแกมาบอกไอ้เหมียวบอกว่าติดตามไอ้เหมียวมานานแล้ว
เออ
ลูกสาวธรรมรัตน์
เอ้ย
ลูกสาวธรรมรัตน์
แสดงว่าใช่ลูกสาวธรรมรัตน์จริงอ่ะ
ไอ้รถเมย์ยังไม่ไม่ขยับเลยมั้งตอนนั้น
ไอ้รถเมย์ยังยังไม่มีตัวตนอยู่ในโลก
รถเมย์ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยใช่ไหม
แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเลยนะอากงนะนอกจากผู้คนจะน่ารักแล้วเนี่ยนะครับสภาพบ้านเรือนแถวสองชั้นก็ยังอุดมสมบูรณ์อีกด้วยนะครับอายุอานามก็เป็นร้อยปีเข้าไปแล้วครับบางบ้านเนี่ยยังใช้อาศัยหลับนอนอยู่หลายๆบ้านก็ยังเปิดค้าขายรอลูกค้ามาเยี่ยมเยือนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแบบนี้แหละครับ
ที่นี่เป็นยังไงคะสมัยก่อนตอนคุณยายเกิด
แถวนี้คนเยอะนะฮะคนแล้วมันจะมีเรือมีเรือมาจอดคนจะขึ้นจากเรือมาแล้วมาซื้อของเรียกว่าเป็นถนนสายเอกเลยอะ
สายเอกเลยอะคะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม่ค่อยมีคนแล้วเพราะมันจะเดินไปทางรถยนต์รถยนต์
ค่ะแอบดูประตูบ้านคุณป้า เฮ้ยเข้ายังไงอะ เข้าได้อะคะ คุณป้าค่ะทำไมไม่เปิดบานปกติแบบบานเฟี้ยมอย่างนี้เปิดไปเลย ทำไมถึงทำเป็นบานเล็กเอาไว้ช่องเดียวอะคะ ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้ประตูน่ารักจังเลยอะ
คุณป้าแกทำไว้กันโจรครับคุณผู้ชมครับแหมขนาดทีมงานตัวเล็กๆยังเข้าไม่ได้เลยนะครับดูสิ <laughs> ไอเดียคุณป้าเนี่ยสุดยอดจริงๆครับและในทุกๆเช้าก็จะมีตลาดนะครับพ่อค้าแม่ขายก็จะเอาพืชผักผลไม้มาวางขายกันแบบเรียบง่ายหรือจะหากับข้าวสำเร็จก็มีขายเช่นกันราคาไม่แพงครับ
นี่เลยโรตีสายไหมหยอดตู้ยังมีอยู่
ค่ะมีอยู่สองตู้ค่ะ
หมายถึงว่าในชุมแสงมีอยู่สองตู้ที่ยังมีอยู่หยอดไปปั๊บแล้วก็ได้เลขเท่าไหร่ก็ได้ตามนั้น
ค่ะ ก็จะได้ขนมเท่านั้นค่ะ ก็ถ้าได้หนึ่งชิ้นก็จะแถมเป็นสองไปขายเด็กอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าบางคนเขามีบาทเดียวได้กินชิ้นหนึ่งมันก็จะ
น้อยไปอ๋อ
น้อยไป ก็จะแถมเป็นสอง
หนูหยอดเหรียญบาทก่อน
ค่ะหยอดแล้วก็ดันลงไปค่ะ
มันหมุนแล้ว
ได้สอง
สอง เอาแหละได้สองชื่อร้านน่ากินมากค่ะเพลินรวยขนมจีนกินแล้วจะได้เพลินๆแล้วก็รวยๆด้วย
ค่ะแฟนชื่อรวย
แล้วคุณป้าชื่อเพลินไหม
เพลินค่ะ
จริงหรือเปล่าเออเพลินกับรวยป้าต้องนำแฟนแน่ๆชื่อเพลินนำหน้ามาก่อน
จ้ะ
ดูทุกอาทิตย์เลยนะหนู
อืมขอบคุณนะคะ
ชอบนี่เอาเซ็นเซ็นให้ลุงหน่อย
โอ้ย
เอาไว้เอาไว้ที่ระลึกลุงชอบหนู
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอให้หนูมีรายการเยอะๆนะคะ
โอ้ ค่ะ
ให้มีแฟนหล่อๆ
ขอบคุณนะคะ
คนสวยก็ต้องมีหล่อๆอยู่แล้ว
รู้สึกว่าเธอจะชอบประเด็นหลังมากเป็นพิเศษเลยนะหมวยเล็กนะเย้ยยิ้มเจ็บ <laughs> บอกแล้วครับว่าคุณชุมแสงเนี่ยเขาอัธยาศัยดีแถมยังเก่งอีกด้วยนะฮะอย่างคุณอาคนนี้ที่ใส่กางเกงเลโพกผ้าขาวม้าคนนี้นะครับต้องขอบอกว่าอุ้ยคนรู้จักกันทั้งตลาดเรียกกันว่าครูไว้ครับเพราะว่าเคยเป็น teacher สอนลูกสอนหลานคนชุมแสงมาก่อนเนี่ยแหละครับครูไว้เนี่ยชื่อจริงๆก็คือศักดิ์สิริมีสมสืบครับเป็นนักประพันธ์นักแต่งเพลงและก็เป็นกวีซีไรต์นั่นเองครับซึ่งนักอ่านหนังสือซีไรต์ทุกคนคงจะคุ้นเคยกับหนังสือเรื่องมือนั้นสีขาวนะครับที่ได้รับรางวัลซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ต้องบอกว่าครูไว้เนี่ยไม่ได้เป็นคนชุมแสงนะครับแต่ก็ยังหลงเสน่ห์เมืองน่ารักที่ชื่อชุมแสงแห่งนี้อีกด้วยแหละครับ
อาจารย์เห็นชุมแสงมาสามสิบกว่าปีแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะจากแต่ก่อน
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเป็นโรงหนังก็เคยเข้ามาดูชื่อวิกแสงแก้วเป็นเรือนไม้ที่นั่งก็เป็นไม้มีชั้นเหล่าเต็ง
ชั้นเดียว มีเหล่าเต็งข้างบนอีกชั้นหนึ่งอ๋อ
ชั้นสอง ชั้นหนึ่งครึ่งสิเขาเรียกชั้นหนึ่งครึ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือคนชุมแสงเนี่ยเหมือนเดิม
อ๋ออ๋ออ๋อ คนชุมแสงเป็นคนยังไงคะ
ก็คงเหมือนคนภาคกลางทั่วๆไปที่เขาอยู่กับสังคมเกษตรคนชุมแสงน่ารักอยู่มาสามสิบห้าปีไม่หนีไปไหนทั้งๆที่ไม่ใช่คนแถวนี้
อืม อืม เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งแต่ว่าทุกคนน่ารักหมด
เป็นอำเภอเล็กๆ
ครูไว้เนี่ยเขาเดินตลาดเช้าทุกวันเลยนะครับได้เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของแม่ค้าชุมแสงมาโดยตลอดจนครูไว้เนี่ยต้องแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับ
ที่ที่ไม่มีใคร ไม่เคยไปนั่นก็คือตลาดใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ไปตลาดทีไรต้องจ่ายสตางค์ก็ยังต้องไปตลาดใช่ไหม
ใช่เลย
ถูกใจก็เลือกเอาซื้อเอาควักจนกระเป๋าขา
<laughs> โอ้โห
ด หลง มนนางกวักหรือแมวกวักหรือโดนดักโดยลอบใส ก็จะมีนางกวักตลาดมีอะไรใครต่อใครก็ไปตลาดข้าวปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ให้จับจ่ายซื้อหาไม้จิ้มฟันยันเรือรบมีให้ครบของมีคุณค่ามีชีวิตและมีชีวามีศรัทธาและมีเงินทอง เออเออเออเหมือนพระยาน้อยลงตลาด
บอกแล้วว่าคนชุมแสงเนี่ยน่ารักทุกคน ขอบคุณรอยยิ้มและก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่มอบให้กับน้องรถเมย์ของเรานะครับ
ถ้าให้ดีมีตะกร้า
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเมืองชุมแสงกันได้นะครับมีเรือนแถวไม้
ช่วยกันลดพลาสติก ดีไหม เอาอะไรก็เลือกเอาควักเอาระวังกระเป๋า
เก่าๆมีของกินอร่อยๆรับรองว่าต้องหลงเสน่ห์เหมือนน้องรถเมย์แน่นอนละครับ
จะฉีก ที่ที่มีเงินหมุนเปลี่ยนมือนั่นก็คือตลาด ที่ที่มีความรักผูกพันนั่นก็คือตลาด พ่อค้าแม่ขายหญิงชายหัวใจสะอาด ยินดีต้อนซับเอ้ย
ต้อนรับอ้า
ต้อนรับ ให้ประทับดวงหทัย
ว
ด้วยใจจริงแท้แน่นอนนักตลาดรักไม่เคยว่า
โอ้เป็นไงคะ
ขอขอซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นเพลงของ
ไม่ต้องไปขอเขาหรอก
หนู คุยกับคุณครูไว้อยู่ค่ะหรือว่า
เชิญแกมา
ชอบมากนะครูศักดิ์สิริมีสมสืบ
เออ จ้ะ
เป็นกวีซีไรต์ที่หลงไหลเสน่ห์ของตลาดสดมากๆค่ะ
เห็นบอกว่าใช้ชีวิตทุกวันนี่คือไปตลาด
ตอนเช้าทุกวันแกจะต้องไปเดินตลาด
อืม
อ่า
ไปดูไปซื้อของไปซื้อผักมาทำกับข้าวกับปลากินเอง
กินเอง
อ๋อ
รู้จักผักพื้นบ้านเนี่ยทุกชนิดเรียกว่าแบบดีพอๆกับพยัญชนะไทยเลยแล้ว
อืม
อืม
แกรู้ด้วยนะคะว่าหน้านี้เนี่ยควรจะกินผักอะไรมันมีประโยชน์อย่างไร
ตามฤดูกาล
ถูกเขาเป็นกูรูถึงขั้นตอนนี้เนี่ยนะคะเขียนเรื่องผักพื้นบ้านในนิตยสารชีวจิตด้วย
แต่
อ๋ออยากอยากให้มาร้องเพลงในรายการตลาดสด
อืม
ได้ไหมฮะ
สนามเป้าจังเลยอ่ะรัง
แล้วเราอาจจะขอ
รังเกียจเราไหมคะเชิญหน่อย
เดี๋ยวตอบอย่าให้แกตอบเลยค่ะคุณ
อย่ารังเกียจเราเลยนะคะ
ไม่เอามาทำแล้วบอกว่าเผื่อไปทำเป็นสามชาติเราจะได้เต้นไง
<laughs> ใช่เจนโนเมล
น่ารัก
ในตลาดมีรัก
กูดไอเดีย เออวันหลังวันหลังมาเที่ยวตลาดสดสนามเป้าบ้างนะคะแล้วก็อยากให้พี่ป้านะอาอาแปะอากงอยู่แถวๆนั้นแหละเพราะว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของพวกเรารู้ว่าพวกเราออกมาคลอดเมื่อไหร่ทำอะไรยังไงด้วยน่ารักมากชอบประทับใจเหลือเกินมาเหอะนะ
น่ารัก
คุณพ่อธรรมรัตน์เป็นคนอำเภอลาดยาวที่ชุมแสงแต่ว่าเป็นคนนครสวรรค์นะคะ
อ่า
ฉันก็เป็นเชื้อสายเชื้อสายชาวนครสวรรค์แน่เดี๋ยวจะพาคุณพ่อไปกลับไปเยี่ยมบ้าน
อืม อืม
น้ำใจแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนในโลกค่ะมีแต่ในตลาดแล้วก็ประเทศไทยเท่านั้น
อืม
เท่านั้นใช่
ขอให้เรารักษากันไว้นะคะความห่วงใยกันและกันมองกันในแง่ดีมีน้ำใจให้อาหารฟรีพวกเราเวลาเราไปเดินตลาดเนาะ
อืม อืม
โยนอาหารแล้วก็งับอัพอย่างเงี้ย
กรุณาอย่าให้อาหารพิธีกรนะคะเวลาเจอเราที่ตลาดแค่เรียกเราเฉยๆ
ประทานโทษหนูงับมาตลอดแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ
แต่
ไปที่ไหนก็งับ
แต่เธองับแล้วอาการเธอดีฉันสองคนงับแล้วแบบดูขมั่มมาก
เออ ไม่เป็นไรนะคะเชิญที่ตลาดสดสนามเป้าได้ในวันอาทิตย์หน้ากับเราสามคนวันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ ลาก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้